เออ มันไม่เหมือนกันตรงไหน ฮะ มันไม่เหมือนตรงไหน อันนี้ลูกแกนะ ฮะ เด็กๆมาเยี่ยมค่ะ ดู ดูแม่มัน ดูแม่มันขู่ มันไม่เหมือนแกตรงไหนเนี่ย เฮ้อ โอ้ ส้มจัดการมาเลยส้ม ไอ้มิวกี้เป็นแมวบ้า นี่แม่มัน นี่ลูกมัน อันนี้ก็ลูกมัน เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย เนี่ย กี้น้อย นี่ ไม่เหมือนแม่ตรงไหนอะ ทำไมแม่จำหนูไม่ได้ ฮะ ฝุ่นอะ เกี้ย น่ะ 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 ตบลูก จัดการมันสิส้ม โอ้ เนาะ เนี่ย เห็นไหม เหมือนแม่ไม่มีผิดเพี้ยนเลย